สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนวันนี้วันพุธที่ 17 กันยายน 2557 วันนี้อยู่ผมทนายปรีชา ณ เชียงใหม่ครับ
ครับและอยู่กับผมเดชารินทพลนะครับคุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับในช่วงหน้านั้นเราก็จะเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังเช่นเคยครับก็โทรศัพท์เข้ามาได้ครับที่หมายเลข 021266106 นะครับ 021266106 หรือจะส่งเป็นข้อความมาก็ได้นะฮะที่หมายเลข 4838106 นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ในช่วงแรกก็ขออนุญาตหยิบเรื่องข้อกฎหมายมาคุยกันบ้าง
ครับวันนี้ก็มันมีปัญหาที่ว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่รู้ที่ไปที่มานะครับแต่เราไม่ได้ว่าใครนะ
ทำ ครับ อ่ะ
ไอ้เรื่องนี้คือกฎหมายบางอย่างเนี่ยไม่ได้มีบัญญัติไว้ชัดเจน
อืม ฮะ
นะ ในตามประมวลกฎหมายทั้งแพ่งอาญาพาณิชย์หรือกฎหมายอื่นๆนะแต่บางครั้งเนี่ยมันเป็นหลักสากล
ครับ อืม
ทำไมหลักสากลถึงมีผล ต่อกฎหมายบ้านเรา
ก็เพื่อจะเป็นสากล
เพราะ ถูกต้องเพราะว่าบางทีเราอยากจะเป็นประเทศพัฒนาเนี่ยไม่
เทียบเท่าเทียบชั้นได้อย่างเขาเป็น
ไม่ใช่ว่ายังมีกฎหมายโอ้โหสมัย
อะไรกันนี่อะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
ที่ต่างชาติเขาไม่ยอมรับ
ครับผม
นะที่พอต่างชาติไม่ยอมรับเขาก็ไม่มาลงทุนกับบ้านเรา
คือผลพูดง่ายๆก็อาจจะมีผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
สมัยหนึ่งเคยมีสิทธิสภาพนอกอาณาเขต
อ่า
ฝรั่งเขาไม่ยอมรับกฎหมายไทย
ครับ
โอ้โหตัดสินอะไรเนี่ย
นู่นเลยไปให้ใช้ไม่ใช้กงสุลเขาก็ต้องอะไรครับ
โบย ไปโบยไปตีไปโน่นไปนี่อย่างเงี้ยเขาก็บอกโอ้โหล้าสมัยจังเลยเขาก็เลยมีสิทธิสภาพนอกอาณาเขตหมายความว่าเขาขอใช้กฎหมายเขาเอง
อ่า ไม่ได้ ครับ
ถ้าฝรั่งมาทำผิดที่นี่
อืม เมื่อคนในสังกัดของเขาเนี่ยกระทำความผิดก็ขอใช้กฎหมายของเขา
มันทำให้แตกต่างกันคนไทยโดนอีกอย่างฝรั่งโดนอีกอย่างเนี่ยเช่นอย่างเช่นบางคดีคดียาเสพติดสมมตินะ
อืม ครับ ครับ อือฮึครับ
คนไทยอาจจะโดน ตัดคออย่างเงี้ยแต่ฝรั่งอาจจะแค่จำคุกหรือขับให้ออกไปรับโทษที่ต่างประเทศเขาอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
มันเลยเกิดความลักหลั่นแตกต่างกัน
ครับ
เราก็เลยต้องปรับกฎหมายของเรามาตลอดนะให้เป็นสากล
อืม
หลักกฎหมายสากลเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับมันมีกำหนดไว้เพื่อว่าให้ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันอย่างน้อยใกล้เคียงไม่ถึงขั้นเหมือนกัน100%แต่ให้มันใกล้เคียงกัน
ฮะ ครับ อืม
นะครับ
หรืออย่างน้อยจะทำให้เราเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน
อย่างเช่นเราไปพม่าสมมตินะ
ครับ
โอ้อันนี้ไม่เมืองไทยไม่เป็นความผิดแต่ไปพม่าโดนติดคุกเนี้ย
อืม อันนี้มันก็ไม่นะไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
มันก็เกินไปใช่ไหมหรือฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยโอ้ที่ฝรั่งโอ้เขา
ครับ
อะไรแบบเนี้ยทำแบบนี้ไม่ผิด
อืม
นะแต่มาเมืองไทยผิดเนี่ยโดยที่เขาไม่รู้ไง
อืม
ใช่ไหมครับกลายเป็นมันต้องมาติดคุกติดตารางบ้านเราหรือบางทีโทษถึงประหารชีวิตเงี้ย
ครับ อ่า
มันก็ไม่สมควร
อันนั้นคือลักษณะของการความผิดที่พยายามที่จะทำให้เหมือนกัน
หลักกฎหมายสากล
ครับในหลักกฎหมายสากล
นะทีนี้ หลักกฎหมายสากลนอกจากมีผลเกี่ยวกับคดียาแล้วเกี่ยวกับทางแพ่ง
ฮะ
ทางแพ่งคือเกี่ยวกับการลงทุน
ครับ
นะบางทีเราลงทุนอะไรไปแล้วหรือฝรั่งมาลงทุนอะไรบ้านเราเนี่ยบางทีลงทุนไม่ใช่ว่า2-3 แสน
อืม
พันล้านหมื่นล้าน นะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีหลักกฎหมายสากล ให้เหมือนกันมันจะมีปัญหาและที่สำคัญคือหลักกฎหมายที่สำคัญที่มีปัญหา
อือฮึ ครับ
บ่อยครั้งมากคือกฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้มีผลย้อนหลัง
ฮะ
นะส่วนไม่ผลย้อนหลังเนี่ยกฎหมายอาญาบัญญัติไว้ชัดเจนเลย
อืม
นะคือมาตรา3เนี่ย นะกฎหมายอาญาห้ามมีผลย้อนหลังไปในส่วนที่เป็นโทษ
ฮะ อย่างที่อาจารย์บอกให้ผมอ่านผมจะอ่านแทนอาจารย์
ครับ
นะจริงๆแล้วอาจารย์บอกให้ผมอ่าน <laughs> ถ้ากฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดแตกต่างกับกฎหมายที่ใช้หลังภายหลังการกระทำความผิดให้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดไม่ว่าในทางใดเว้นแต่คดีถึงที่สุดแล้วแล้วก็จริงๆก็มีข้อยกมีเหตุยกเว้นหน่อยหนึ่งในกรณีที่คดีที่ถึงที่สุดแล้วก็1
ครับ
2 2 2 3 4
ครับคือ
แต่ว่าหลัก ใหญ่ใจความของกฎหมายตามมาตรา3ของกฎหมายอาญาก็จะบอกอย่างเงี้ยเนาะอาจารย์
ห้าม ย้อนหลังในส่วนที่เป็นโทษเป็นคุณได้นะครับอย่างเช่นวันนี้กฎหมายสมมุติว่ากฎหมาย
อืม ครับ ครับ
บัญญัติไว้
ฮะ
ว่าโทษค้ายาบ้าเนี่ยนะมีโทษถึงประหารชีวิต นะ
สูงสุดไปเลย
ต่อไปเนี่ยไว้ภายข้างหน้ากฎหมายแก้เป็นว่าแค่ โทษจำคุกอย่างเดียวไม่ต้องประหารชีวิต
ครับ
เราก็ต้องใช้ส่วนที่เป็นคุณคือแค่จำคุก
เพราะว่าโทษประหารชีวิตนั้นเป็นโทษรุนแรงกว่า
อืม
ฉะนั้นการลดเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิตก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทางของจำเลย
ครับ
อ่า
หรือว่าบางทีกฎหมายขณะนี้ใช้ว่าค้ายาบ้าเนี่ยโทษแค่จำคุก
ครับ
ต่อไปแก้แค่ประหารชีวิตจะไปประหารชีวิตเขาไม่ได้
อ่า ถ้าเกิดเขาโดนโทษสูงสุดในแค่จำคุกเนี่ยพอกฎหมายใหม่มาประหารชีวิตก็ใช้อาจจะไปบังคับไม่ได้ตรงนั้น
ส่วนใหญ่คดีอาญานี่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะมันมีบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาชัดเจน
ครับ อย่างชัดเจนในตามมาตรา3 อ่า
มาตรา 3 ห้ามใช้ให้เป็นโทษเด็ดขาดเป็นคุณได้
อ่าฮะ ครับ
ส่วนทางแพ่งนี่ก็หมายความว่าตามการค้าขายทั่วไปการค้าขายทำมาค้าขายกันเนี่ยเขาเรียกว่าทางแพ่งทางอาญาคือมีโทษ
ฮะ
เป็นจำคุกปรับกักขัง
ครับ
ริบอะไรทั้งหลายเนี่ยคือเขาเรียกว่าโทษทางอาญาแต่โทษทางแพ่งเนี่ยในทางแพ่งเนี่ยหมายความว่าเกี่ยวกับการค้าขายทั้งหลายเนี่ยซื้อขายกันอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องทางแพ่ง
อืม ครับ อืม ฮะ ฮะ
ทางแพ่งนี้ไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจน
อือฮึ
นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยแม้ไม่มีกฎหมายบัญญัติชัดเจนเขาจะเอาหลักสากลมาหลักทั่วไปที่ว่ากฎหมายไม่มีผลย้อนหลังในส่วนที่เป็นโทษ
ครับ อืม
ส่วนไหนเช่นเคยจำได้ไหมว่าบางทีเนี่ยมีกฎหมายบอกว่าเก็บภาษี
ฮะ
นะ
วันนี้ก็กำลังมีอยู่ตอนนี้
ก็ไม่ย้อนหลัง
ครับ
นะครับใครมีทรัพย์สินก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไรนะหรือบางทีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องว่าโบนัสอะไรเนี่ยใช่ไหม
อืม อือฮึ ฮะ
บางทีเขาจะย้อนหลังไปในส่วนที่เป็นคุณ เช่นกฎหมายออกวันนี้แต่ให้ย้อนหลังไปอีกสัก6เดือนหรือปีหนึ่ง ส่วนเป็นคุณได้เหมือนกัน
อือฮึ
คือคล้ายๆกับทางแพ่งเนี่ย ใกล้เคียงกับคดีอาญาคือในส่วนที่เป็นคุณนะครับ
ฮะ
ทีนี้ เกี่ยวกับกฎหมายแพ่งเนี่ยนะครับในส่วนที่ ย้อนหลังในส่วนที่ไม่เป็นโทษเขาก็จะใช้เช่นใครมีใบขับขี่อย่างเช่นอาจารย์ตอนนี้อาจารย์จะใช้ใบขับขี่ตลอดชีพอยู่
ตลอดชีพฮะแต่ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นละคนที่ไปขอทำใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเขาไม่เคยที่ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยก็จะใช้ได้ปีหนึ่งก่อน
ตอนหลัง ใช่เขาก็มีการออกกฎหมายเพิ่งมาไม่กี่ปีนี้ใช่ไหมว่าใบขับขี่ต่อไปไม่ออกตลอดชีพแล้ว
ใช่ พอใบที่สองก็จะเป็นระยะ5ปี
ครับ
นะฮะแต่ของอาจารย์นี่ใช้ไปตลอดชีพแล้วนั่นหมายความว่าเมื่อกฎหมายใหม่หรือระเบียบใหม่ของทางกรมการขนส่งออกมาอย่างนี้อาจารย์ไม่จำเป็นต้องไป5ปีอย่างเขา
อ่า ใช่จะบังคับให้อาจารย์ว่านี่ท่านต้องมาแก้เอาใบขับขี่มาคืนนะตลอดชีพเราทำเป็นปีต่อปีหรือทำเป็น 5 ปีอย่างนี้ไม่ได้
ครับ อืม อืม ฮะไม่มันถือว่าไม่เป็นคุณต่ออาจารย์
มันเป็นโทษกับอาจารย์ไงเขาถึงบอกว่าไม่มีผลย้อนหลัง
ครับอืม อันนี้คือลักษณะง่ายๆที่เราจะทำให้เห็นชัดขึ้น
เห็นชัดเจนไหมหรือบางกรณีเนี่ยเวลาเราสร้างตึกเนี่ยนะ
อ่า อือฮึ
ตึกสูงสามหลายๆชั้นเนี่ยอย่างเช่นสร้างตึกสูงสัก30ชั้นเนี่ย
ฮะ อืม
ห่างวัดไปสัก30 เมตรเนี่ยหรือ10 เมตรเงี้ยนะแล้วเราทำเป็นโรงแรมขึ้นมา
อืม อ่าฮะ อืม
โรงแรมก็เป็นมีที่สารพัดอะนะ
ครับ
ทั้งที่อโคจรหรืออะไรพวกเนี้ยกินเหล้าเมายาสถานบันเทิงสถานเริงรมย์ทั้งหลายเนี่ยมีในโรงแรมครบหมด
อ่า อ่า ครับครับ
นะต่อมามีกฎหมาย
ห้าม
ห้าม
สถานอโคจรอยู่ใกล้กับโรงอันเนี้ยในที่ผมหาเนี่ยห้ามอยู่ใกล้วัดหรือสถานศึกษาเนี่ยในภายใน500เมตรต้องไกลไปกว่านั้น
โรงแรมพวกเนี้ย อ่า สรุปแล้วตึกอาจารย์ที่สร้างอยู่มันแค่
มันใกล้ไป
20-30 เมตรเอง
อ่าก็จะมาให้อาจารย์ทุบหรือไปเปลี่ยนธุรกิจของอาจารย์ก็ไม่ได้
เนี่ย ทุบ ใช่บังคับให้หนึ่งคุณเปลี่ยนกิจการโรงแรมไปห้ามมีเทคห้ามมีผับห้ามมีโน่นมีนี่ไม่ได้
ห้ามมีเด็กด้วยเหรออาจารย์
มีเทค
อ๋ออ๋อมีเทคอ๋อขอโทษหูไม่ค่อยดีครับอ่าดังใช่ไหม
มีเทคมีผับ <laughs> นะครับ
ก็จะมาห้ามอาจารย์ทำตรงนี้ไม่ได้อืม
อ่า จะสร้างตึกสูงนี่ก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหมครับนะ
ครับ ครับอืม
ปกตินี่ส่วนใหญ่ในต่างประเทศอาจารย์เห็นเขาอนุรักษ์ไว้เนี่ย
อืม
ในพื้นที่ที่ใกล้โบสถ์หรือวัดวาอารามเขาเนี่ยนะเขาจะให้สูงไม่เกิน2
อืม
เมตรห้ามสูงเกินวัด
อ๋ออ่าอ่า
แต่บ้านเราเนี่ยโอ้โห นะ
นู่นแหละวัดอยู่ข้างล่างแหละมอง
อ่าครับ คุณไปเห็นต่างประเทศเขาจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้เหมือนที่ว่ากฎหมายไม่มีผลย้อนหลังคือจะไปให้เขาทุบตึกก็ไม่ได้
<laughs> ครับ อืม
จะไปให้เขาเลิกกิจการก็ไม่ได้เพราะมันเป็นโทษนะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราลงทุนไปแล้วนักลงทุนลงทุนไปแล้วหรือฝรั่งลงทุนไปแล้วเนี่ยโอ้ถ้าทำอย่างนี้ตายเลย
ครับ ครับ
คุณกล้าลงทุนไหมถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งมันเป็นมีกฎหมายแบบนี้
อ้าวไม่แน่นอนเขาก็รู้สึกว่ามันสุ่มเสี่ยงไม่รู้จะออกกฎหมายอะไรใหม่มาแล้วก็เอากฎหมายใหม่มาบังคับใช้กับเขาอย่างนี้โดยที่เป็นโทษกับเขาอย่างมากเนี่ยเขาคงไม่มาแน่นอน
เออครับนี่ก็เหมือนกันแบบอย่างเช่นมีกรณีมีปัญหาบ้านเราหลายๆราย
อืม
นะที่มีปัญหาว่าไปใช้กฎหมายบางทีส่วนใหญ่ที่เอาไปลงไปเป็นโทษเขาอะ
อืม ครับ
อะไรที่เป็นโทษเนี่ยต้องพยายามไม่ให้มีนะครับนี่เราไม่ได้ว่าใครนะ
ฮะ อืม
เอ่อส่วนที่เป็นคุณเขาไม่ว่าอะไร
อืม
นะส่วนที่เป็นโทษต้องระวังเหมือนกัน
อืม
นะทีนี้อย่างคุณเนี่ยถ้ามีกฎหมายบางอย่างลงโทษคุณเนี่ยใช่ไหมว่าอย่างเช่นวันนี้ปีนี้คุณจ่ายดอกเบี้ยหรือจ่ายภาษีขนาดเนี้ย
ครับ ครับ
ต่อไปบอกโอเดตนี่ไม่เป็นคุณ
อืม
ย้อนหลังเนี่ยยุ่งไหม
ก็น่าจะเป็นผลอะเพราะรู้สึกว่าเราก็ลงทุนไปเยอะแล้วอยู่ๆแล้วมีกฎหมายมาบังคับใช้เราจนเป็นโทษกับเราเราก็ไม่สามารถที่จะทำธุรกิจตรงนั้นได้
ครับเพราะหลักกฎหมายหลายๆอย่างอย่าลืมนะบ้านเราเนี่ยเป็นภาคีของกฎหมายหลายๆฉบับ
ครับ อ่า
เห็นไหมไซเตส
ครับ
ไซเตสรู้จักใช่ไหมฮะเกี่ยวกับ
เออรู้จักครับเรื่องกับ
สัตว์คุ้มครองสัตว์
การค้าสัตว์ระหว่างประเทศครับ
ใช่นะครับนี่เหมือนกันพอเราเป็นภาคีหลายๆฉบับเนี่ยเราก็ยึดหลักกฎหมายสากล
อืม
นะสัตว์บางอย่างที่ เราไม่เคย <laughs> จะสงวนเรื่องอะไรพวกนี้
ครับ
ก็ต้องทำตาม สนธิสัญญาหรือภาคีเนี่ยเราต้องออกกฎหมายตามให้มันชัดเจน
อ่า อืม อืม
นะครับทีนี้ ถ้าหากว่ามันมีปัญหาว่ากฎหมายตัวไหนที่เขาใช้ย้อนหลังเป็นโทษคุณเนี่ยคุณจะทำไง
ก็ต้องอุทธรณ์
ต้องสามารถขอให้เพิกถอนได้
เพิกถอนอุทธรณ์เพิกถอนไปคัดค้านอืม
คัดค้านไป แก้ไขไปนะหรือถ้ามีคำสั่งของหน่วยงาน
อืม
ซึ่งเป็นคำสั่งเขาเรียกว่า
เป็นคำสั่งทางปกครอง
ใช่คุณก็
ออกมาแล้วก็ทำให้เราสูญเสียหรือว่าทำให้เราเสียประโยชน์ จะใช้คำว่าเสียประโยชน์ไม่ได้จะทำให้รู้สึกว่า เป็นโทษกับเราเราก็สามารถที่จะมีคำร้องหรือว่าฟ้องให้เพิกถอนคำสั่งนั้นได้
ครับใช่เขาเรียกคำสั่งทางปกครอง
ครับ
นะครับทีนี้ส่วนคำสั่งทางปกครองก็ว่ากันไปนะแต่ส่วนสัญญาอย่างเช่นเราไปประมูลงานอะไรสักอย่างเนี่ยประมูลไว้20
อืม อ่าฮะ ครับ
ปีเนี่ย
ครับ
ต่อมามีอะไรมา ทำให้เราเสียหายเนี่ย
อืม
จะมาสั่งให้เราทำอย่างนี้เนี่ย เราสามารถฟ้องเรื่อง
ก็คงเป็นไปไม่ได้
ละเมิดเรียกค่าเสียหายไปทางแพ่งด้วย
อ๋อ
นะต่อศาลแพ่งศาลปกติธรรมดาได้เพราะศาลปกครองบางทีส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับสาธารณะบ้าง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคำสั่งทางปกครองบ้าง
อืม อืม
นะแต่ถ้ามันมีเรื่องผิดสัญญาเรื่องอะไรต่างๆที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ละเมิดทั้งหลายเราสามารถฟ้องศาลแพ่ง
ฮะ
แยกต่างหากจากกันได้นะครับแต่ละศาลในเวลาเราทำเวลาฟ้องเนี่ยสามารถยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวได้นะที่อาจารย์บอกเสมอ
อืม อืม ครับ
ไม่ใช่ปล่อยเขาสร้างอย่างเช่นเขาทำสะพานลอยหน้าบ้านเราเนี่ย
อือฮึ
ไปบดบังอาคารพาณิชย์เรา
ครับ
ลงตรงหน้าบ้านเป๊ะเลย
อืม
ใช่ไหม คุณฟ้องละเมิดเรียกค่าเสียหายคุณต้องยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวให้ระงับการก่อสร้างก่อน
เพื่อให้เขาหยุด อ่าฮะ
นะทั้งคดีศาลคดีปกครองและคดีแพ่งสามารถฟ้องได้
ครับ
ขอคุ้มครองชั่วคราวให้ระงับก่อนมือถนนบางเส้นเนี่ย
อืม
มันตัดผ่านโอ้โหที่แบบ
ถ้าเกิดปล่อยไปก็จะรู้สึกว่าซ่อมแซมกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ก็ควรขอให้คุ้มครองไว้ก่อนเหมือนกัน
บางที อ่า ใช่หรือบางทีมันไปตัดผ่านที่ที่คุณคิดว่าเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอ่ะ
ครับ
หรือบางทีคุณอาจจะทำฮวงซุยไว้หรือทำสถานที่แบบอะไรสักอย่างคุณไม่อยากให้ตัดผ่านคุณก็ยื่นคำร้องขอคุ้มครองให้ระงับการก่อสร้างไว้ก่อนได้
อ่าใช่ใช่ อ่า ครับ
นะเพราะศาลคุ้มครองปุ๊บเนี่ยหน่วยงานต่างๆไม่สามารถทำได้นะ
อืม
ถ้าฟ้องกทมไม่สร้างสะพานลอยก็ต้องระงับไว้ก่อน
อืม
นะถ้าทางหลวงชนบทหรือกทมสร้างถนนตัดผ่านก็ต้องระงับทางนี้ไว้ก่อน
อ่า
จนกว่าคดีจะถึงที่สุดนะครับนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าหลักกฎหมายต่างๆเนี่ยที่ไม่มีผลย้อนหลังเนี่ยมันบางทีเป็นหลักสากล
นะ ครับ
ก็ต้องระวังไว้มั่นเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมา ออกให้มาแบบ
ออกคำสั่ง
แบบทำให้มันเสียหายกันนะครับก็พอเข้าใจนะครับว่าทั้งทางแพ่งทางอาญาเป็นอย่างนี้
อ่า อืมอันนี้เราจะได้เป็นจริงแล้วในชีวิตประจำวันในกฎหมายอาญาเนี่ยอาจจะมองเห็นไม่ค่อยเยอะนะอาจารย์
นะครับ ครับ
ส่วนใหญ่ทางราชการก็จะค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเรื่องคือเครียดกับเคร่งครัดกับเรื่องนี้
ครับ
นะแต่ในกฎหมายแพ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดก่อให้เกิดได้ฉะนั้นคุณผู้ฟังอาจจะลองดูฮะว่าบางทีเนี่ยบางเรื่องเราทำปฏิบัติตามกฎหมายเดิมอยู่
ครับ
แล้วมีคำสั่งออกมาแล้วทำให้เป็นโทษหรือว่าทำให้เราสูญเสีย สิทธิอะไรไปบางอย่างเนี่ยเราก็สามารถร้องหรือคัดค้านในคำสั่งหรือกฎหมายนั้นได้
ขอให้เพิกถอนหรือกฎหมายนั้นได้ครับ
นะครับ